ครับตอนนี้นะครับ เราเข้าสู่รายการ
โอ้ สาระไม่มี
<laughs> กินไป
กินไปบ่นไป ไม่เอามันเหมือน
โอ้ซ้ำละ รายการ <laughs> แดกไปบ่นไป <laughs> โดย พิธีกรรายการ Freedom Music นะครับ โดยตอนนี้เรากำลังดูคุณบอยกำลังปรุงเมนูก๋วยจั๊บ
กินไป กินไปทำไป
เมนูนี้ พิเศษ30 บาทครับ35มั้ง
ไม่ได้เดี๋ยวเขารอบักเอออยู่
ก็นี่ครับของผมน่ากินกว่าของนายบอยเยอะ
สาระไม่มี
ครับ นี่ครับเมนูนี้30 บาท
โอ้
แพงครับ
ไม่ได้แล้ว ผมมีเทคนิคในการปรุง
ขั้นตอนแรกในการกินเขาทำไง
หยิบช้อนขึ้นมาคนและชิม
ดูครับขั้นตอนแรกในการกินของคุณบอย
โอ้ กินไม่ลง
โต๊ะลงถ้วยก๋วยจั๊บนะ เดี๋ยวซูมเข้าปากให้
กินเหล้ามันว่าจะได้แบบว่า กินถุงมือนะคุณครับ
โอ้มันเล่นตัวมากเลยครับ
ว่า คุณสั่งนี่กินถุงมือ
ทุกคน
เรามาเริ่มที่เมนูของผมเลยนะ
โอ้
เดี๋ยวผมจะกินให้ดู การกินนะครับ ตักขึ้นมา อ้าปาก เข้าปาก เนี่ย ดูมัน
ยังไม่พอ
มันปรุงเพิ่มครับปรุงเพิ่ม เราก็ต้องจบรายการแค่นี้ก่อนเราทำเป็นหนังสั้น